ครับยังอยู่ในบ้านทะลุมพวงนะครับ อ่า ยกน้ำยกเลยครับไม่ต้องรอครับยกเลยครับคุณพี่ ยกน้ำถวายด้วยครับ ยกเลยครับจับน้ำยกถวายเลยครับจับน้ำยกถวายเลย
น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะคุณยายแกะน้ำให้เป็นสิริมงคลสักขวดสองขวดที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถ
ถวายสิ่งถวายยกด้วยครับ
ไปบูชาที่บ้านได้เลยค่ะ
อ่ายกเลยครับคุณพี่ซ้อนเลยครับสองแป๊กซ้อนขึ้นไปเลยครับ
แกะในแพ็คได้เลยนะคะน้ำแกะไปเป็นสิริมงคลนะคะที่เหลือวางไว้ เดี๋ยวมีรถกระบะมารับ
นี่คือชาวบ้านทะลุงพวงนะครับอำเภอโคกกระเบื้อง จับไว้จับไว้
ที่บ้านนะคะน้ำแกะในแพ็ค ไปเป็นสิริมงคลสักขวดสองขวดนะคะ
ภาพอาจจะ สมานไปด้วยนะครับอ่า นะต้อง จับไว้ครับจับไว้จับไว้ แป๊กเดียวยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยแป๊กเดียว ยกเลยครับยกเลยช่วยกันยกครับ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลย
ยกไม่ได้ก็จับไว้ซ้อนไว้ เอาผ้าออกจากหัวด้วยครับ
ยกน้ำขึ้นสูงๆค่ะยกน้ำขึ้นสูง
เอาผ้าออกจากหัวเด็กด้วยถ้าจะให้เคาะนะครับเอาผ้าออกจากหัวนิดเดียวครับเคาะอ่าเดี๋ยวเคาะให้ครับหลวงตาเคาะให้นะครับ
ยกน้ำขึ้นสูงๆเลยค่ะ
ยกเลยครับยกได้ยกเลยครับแป๊กเดียวครับยกเลย ขอบคุณครับโอ้น่ารักมากเลยครับโคกกระเบื้องน่ารักมากเลยเข้าใจง่ายครับ ไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมากหลวงตาปวดหลังนะตรงๆนั่งตัวตรงเลยครับ เอาคลุมหัวอยู่เอาหมวกออก
สิริมงคลได้นะคะแกะ
อ่าคลุมหัวอยู่เอาหมวกออก เอาหมวกออก
แกะน้ำในแพ็คไปเป็นสิริมงคลนะสักขวดสองขวดที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถกระบะมารับข้างหลังนะ
โอเคขอบคุณครับเอาหมวกออกเอาผ้าออกถ้าจะให้ข้อหัวนะครับ เสียงดังไปหน่อยเนาะ
สักขวดสองขวดที่เหลือวาง
เอายกน้ำยกน้ำถวายหลวงตาครับ ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลย โอเคครับนั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมาก
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะน้ำแกะในแพ็คได้เลยเดี๋ยวไปเป็นสิริมงคลสักขวดสองขวด
อันนี้ก็ยังอยู่ใน หมู่บ้าน ตะลุมพวงอยู่นะครับตะลุมพวง โคกกระเบื้องครับตำบลครับอำเภอ เสลี่ยมอ่า เหลื่อมอำเภอเหลื่อมครับ อ่ายกเลยครับพี่ยกเลยคุณแม่จ๋ายกน้ำขึ้นเลยครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชา บ้านเนอะล้างขวดได้เลยค่ะขวดสองขวดที่เหลือวางไว้
เอาผ้าที่คลุมหัวออกครับผ้าที่คลุมหัวเอาออกครับ
รถกระบะมารับนะ
ผ้าที่คลุมหัวเอาออกให้หลวงตาข้อหัวให้ครับโอเคครับอ่าไม่เป็นไรครับ อ่า
สามสี่สามศูนย์หนึ่ง เอามาคืนแบบแบตหมดเนี่ยนะ